วันนี้เสนอเมนูส้มตำคอหมูย่างแล้วก็หอยแครงจ้า มากินนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้าแม่ทุ่งเฮ็ดอิหยังน้อ
ค่ะ พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันจ้า ฉลองฉลองสามโตจ้าอันตื่นแล้ววันที่ดึงหลายกินหลายก็นี่อันนี้แค่สามโตหมอบอจ้า <laughs> ใส่บักหลายแล้ว ไปหมอตลาดมาแล้วจ้า พี่น้องไม่กินข้าวตำฮุงจ้า ตำฮุงก็ข้าวหมูย่าง แซ่บพี่น้องแซ่บ
วันนี้จัดเมนูคอหมูย่างกับหอยแครงให้อีพ่อกับอีแม่จ้า
จะลองถือเลข แซ่บพี่น้อง วันหน้ามันมันก็เก้าแล้วจ้าเด้อ
วันงานขอรถกระบะด้วยจ้ะ ขอขอรางวัลที่หนึ่ง
วันหน้าขอรางวัลที่หนึ่งวันหน้าฝ่ายว่า
อันนี้พอกินอิ่มแล้ว เหลือแต่อีแม่กับฝ้ายกับพี่ต่าย
แซ่บพี่น้องมากินนำกันจ้า แซ่บแซ่บพี่น้องตำหุ่งฝีมือเอง
ขออนุญาตไปกินกันนะจ้าหวัดดีจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า